เห็นเลขอะไร
10
ผ่าน คนต่อไป เห็นเลขอะไร
ไม่ผมไม่เห็น
เอ้ยจริงดิมึงไม่เห็นเลข10ตัวใหญ่ๆตรงนั้นเหรอวะ
หมายความว่าไงเลข10มึงพูดถึงอะไรนะ
เลข10สีแดงตัวใหญ่ๆตรงนั้นไงมึง
ไหนกูไม่เห็นอะไรเลย
แย่แล้วไอ้นายมึงเป็นตาบอดสี
ตากูเป็นไรนะ
หมอเสียใจด้วยนะนักเรียนดูเหมือนว่าเธอจะมีภาวะตาบอดสีแดง เกิดจากการที่เซลล์รับสีในดวงตาของเธอนั้นขาดไป นั่นทำให้เธอไม่สามารถที่จะเห็นเลข10ที่ลงสีแดงบนกระดานได้
ก็แค่สีแดงชีวิตนี้มองไม่เห็นแค่สีเดียวก็ไม่ได้ทำให้ลำบากขึ้นหรอก
อี บู
โอ้โอ้ไอ้ก้อยไอ้ฮอนช่วยด้วยเก้าอี้ลอยได้
บู เออไหนนายเก้าอี้ลอยได้
ไหนพวกมึงผีโจมตีบ้านเราอีกแล้วเหรอ
เอออีวไอ้แบงค์มันมาทำอะไรในห้องพวกกูเนี่ย
เดี๋ยวไล่แบงค์เกี่ยวอะไรพวกมึงไม่เห็นเก้าอี้ลอยได้ตรงหน้ามึงเหรอ
โอ้ยแบงค์ไอ้ทุเรศเลย
เออใส่กางเกงแต่แบงค์มันน่าเกลียด
ฮะไหนไอ้แบงค์มันอยู่ตรงไหน ก็ไม่เห็นมีแบงค์นี่พวกมึงแม่งเห็นภาพหลอน
ทฤษฎีกูได้ผล เพียงแค่กูทาตัวเองด้วยโทนสีที่คนตาบอดสีมองไม่เห็นกูก็จะกลายเป็นมนุษย์ล่องหน
โอ้อยู่ดีๆกระจกก็แตกพวกมึงเห็นหรือเปล่า
มึงโชคดีแล้วที่ไม่เห็น เฮ้ยไอ้แว่นส่งเงินมาให้หมดถ้ายังไม่อยากโดนปลากระทงลอยได้จิ้มตายจนไม่รู้ตัว
จะเอาอะไรไปก็ได้แต่อย่าทำผมเลยครับคุณโป๊เปลือย
เฮ้ยเห็นกันด้วยเหรอที่ใช่กันทกิจหรือเปล่า
ครับฆาตกิจครับ
ไหนใบรับรองแพทย์บอกตาบอดสีไง
เออใช่ผมตาบอดสีแต่ผมตาบอดสีฟ้าครับ
โอ้แย่แล้วผิดสียกเลิกภารกิจยกเลิกภารกิจ
คุณครับคนตาบอดสีแค่มองเห็นสีเพี้ยนจากคนปกติเฉยๆพวกเราไม่ได้ตาบอดนะครับ
คุณกรณ์มีปัญหาอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
มาได้ถูกเวลาเลยพี่ศักดิ์ช่วยเอาชายแก้ผ้าคนนี้ออกไปจากเคาน์เตอร์ผมที
ชายที่ไหนพี่เห็นน้องการพูดคนเดียวตรงหน้าเคาน์เตอร์พี่เลยมาถามน้องว่าน้องโอเคหรือเปล่า
ก็ผู้ชายตัวแดงตรงหน้าพี่ไงพี่ศักดิ์
ฮะ พี่ไม่เห็นอะไรเลยการอย่าเล่นแบบนี้สิพี่กลัว
แดง
ยินดีที่ได้ทำธุรกิจ
เออพี่หลอกเน้นลอยได้
หยุดจะขยับไอตัวแดงแผนชั่วปล้นคนตาบอดสีของแกจบแล้ว
เออขอบคุณพระเจ้าตำรวจมาช่วยแล้ว
แกโดนขังฝังลืมแน่ไอ้ชั่ว
ช้าก่อนคุณตำรวจ ถ้าก้าวเข้ามาแม้แต่ก้าวเดียว ไอ้กระตานน้องชายผมที่อยู่บนที่สูง จะเป่าหัวคุณตำรวจให้กระจุยแบบไม่รู้ตัว
โอ้ sniper ทุกคนหลบเร็วมันจะยิงมาจากไหนก็ได้
คุณตำรวจ คุณตาบอดสีเขียวถูกไหม
ใช่สีเขียวรู้ได้ไง